วันนี้ทำเมนูอะไรครับเชฟ
วันนี้แอดเตอร์จะทำเมนูไก่
อืม
คือแอดบิวไม่ได้ทำแต่แอดเตอร์จะทำ แอดพามาเก็บผักเฉยๆช่วงเย็น
อือฮึ
เก็บผักไว้กินกับลาบ แล้วก็เก็บพอประมาณนะคะเราไม่เอาเยอะ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะมะแว้งเอ้ยไม่ใช่ มะเขือพวง
อือฮึ
เขือพวงลวกกินแซ่บแซ่บเด้
นี่พ่วงยังไง ที่เห็นวันนี้เรามาเก็บอะไรครับเก็บผักหวานใช่ไหม
ใช่เก็บผักหวานไปพอแล้วแหละพอกินแล้วเนาะเจ๊แค่นี้เนาะ
อือฮึ อืม
โอเคไป
เราไม่กินหรอก มันขม
ไม่ได้ขมมันหวานลองดูดิ
เอาลองดิ
ตัวลองดู
อือฮึ
มันหวานนะตัวลองดู
ไม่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  โอเคครับเจอกันอีกทีนะครับข้างบนนะครับต้นผักหวาน ขึ้นไปแล้วนะครับเก็บผักหวานยอดสูง นี่นะครับเราส่งหน่วยรบพิเศษขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไป คุยเจรจากับ
มดแด
มดแดง
ง ตัวมีมดแดงด้วย
เอ็ดวิวอยู่ไหนเนาะ พี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่นี้ กำลังเก็บผักหวาน ตัวมันเยอะมาก
เยอะใช่ไหม
เยอะมาก
นี่นะครับดูบรรยากาศรอบๆ
นี่ ได้อย่างหนึ่งเลย โตๆใหญ่ๆ นะ
อันนี้
กลับบ้านกัน
เอาไปฝากคนแถวบ้านนาใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาไปฝากบ้านนา ไปฝากยายย้อยกับตาทนนะคะนี่
อ่าฮะ มาพออย่าง
มาถามไอ้วายวิวมันทอง
ข่าวลือติ
เอาสูตัวบอกกู
โอ้ย
กระโทรบอกเรามันนั่นแหละ
แสดงว่าข่าวล่วง
บ่แมนโทรบอก
บ่ได้ล่วงกับพระ
โทรบอกว่าไปฝากท้อง
ไปฝากท้องอีหลี
อ่า
เออกูก็คิดว่าสูท้องเนาะก็นึกว่าเต๋อมีน้ำยา
เออบุกมาหาหอดพี่
ที่ไหนใดมันบ่มีน้ำยาตัวนี้
ปาบ อยากรู้อยากเห็นไปแต่จะบุกมาหาบ่ได้ดูดิ
เอออยากรู้เรื่องชาวบ้านเนาะสู เต๋อบ่มีน้ำยา ก็นึกว่าส่วนสิมีน้ำยากันเด้อนึกว่ามันทองแล้วก็เตรียมเงินมา200,000มาสิผูกแขนหลาน
พ้นแล้ว
ผลสุดท้ายมันมาทองกันเลยเออหอบเงินเมื่อ โอ้โอ้โอ้นาน
นั่นรักของเพิ่นเป็นจังซั่นล่ะรักของเพิ่น
เออแล้วคือบกองมากวะ
เจ้าคือประกอง
อืม
เออ
อืมอันนี้เดี๋ยวเลย
อย่าให้ไปปีนเด้อ
เอา
ปีน
เดี๋ยวน่ะเตรียมไว้ให้อยู่ต้นปี
ได้จังยอดนะครับ
ฮะในซี่หายอดนี่ละละ
โอ้ย
สู้กับยืนเบิ้งกูอยู่เนาะสู้เนาะ โอ้ใครเก็บไว้เป็นหลักฐาน
บ่อยากให้ฮู้ว่า รสชาติมันเป็นจังไดมาหาถึงต้นอันนี้ขนาดว่าได้ขึ้นนั่นผู้นะ
อืม
อันนี้บ่เลย
ยังถึงน้ำปักนะ ข้างหลังไม่ได้ไอ้
พูนพูน
นี่ข้างหลัง
ข้างหลังกันมันก็สิขี่ข้านย่างอ้อมแล้วเนาะ
อ้าว
นี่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 เอาไป
ไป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  บอกว่าไงครับผม
<laughs>
ต้นไหนล่ะพ่อ
ไป คือตัวใหญ่
โอ้ต้นใหญ่
ปั้มเอาแล้วแล้ว
ไปเบิ้งงัวเพิ่นเนี่ย
เพราะว่าเขาปั้มเอาแล้วแหละ ไอ้มั่วเพื่อนนะ
เออไม่อยากได้ไปเลี้ยงบ่
เอาก็เอาขึ้นรถตัว
มันโดดลงผู้ใดสิซอย
เฮ้ยเอามาหน่อยไหมเอา
เอ้า
รถมัดคอหน่อยไหม เอามาหน่อยไหม
นี่เป็นไง
เอามาหน่อยโอ้ยเลยไอ้ปีนเลยสำหรับอ่ะ
ทั้งไตก็ได้นะ เห็นบ่ตำ
สู้เอาไปฝากไม่ย่อยสู้กับปีนกันเลยไอ้พี่
อืม
เออ
เอาคุยกันรู้เรื่องป่ะ
เออมาแล้วมาแล้ว
โอ้
ก็อยู่กับบ้านกับซองอยู่กับตาทนย่อยๆล่ะ
เอาลานมาดิ้งแล้ว
อ๋อ
ลานลานเลยค่ะ
คือจังว่าล่ะ ตาทนย่อยๆแล้วล่ะ
เดี๋ยวอยู่ห้องพิมพ์มาก่อนนะเนี่ย
อายุหลายแล้วเนาะ
อายุหลายแล้วเฒ่าแล้วก็ได้อยู่เป็นหมู่เพิ่น
ก็ ทดแทนบุญคุณเพิ่นแน่
มันบ่ได้ถือว่าเป็นการทดแทนเด้มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่ลูกๆควรทำ
แมน
อยู่กับพ่อกับแม่ดูแล
เป็นไดมีถุงเท้าพร้อมได้งัว
เบิ่งแย่งเพิ่น นี่แม่อยากได้ต้นนี่ตัวออกไม้นี่แม่
ออกไม่หาออกไม่ 3-4 มื้อเลยตัวนี้
อุ้มขึ้นรถทำไม
เพิ่นมีใส่ถุงเท้ามาพร้อมได้น่ะ
อืม
นี่นี่นี่จะลงไปเก็บกันเลย
เป็นได ไป
ดู
โอ้ยเดี๋ยวให้ลงไปทั่วทีมมาสู บังกระทางลงมันนี่ เปียกก็เปียกจืนก็จืน แฉะก็แฉะอย่างยัก
เจ้ามาเจ้าก็พลาดหัวขิดลงนี่เลย
โอ้มันเป็นแผนมันเด้นี่เนาะ
อืม
อยากได้สอดเด็ดซอสเด็ดนะครับวะ
นี่ยางอม
มันจื้นก็จื้นอย่างยากเลยเฮ้ย
ผู้ อื่นอาจสิบ่ตกเลิกแต่อันนี้น่ะคล้องพุ่นล่ะ
พูดแล้ว ลงคว้างหมดไอ้ว่า จื้นก็จื้นแฉะก็แฉะอย่างยาก
อืม
จะแน่นหนาเลย โอ้ย
อันนั้นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคักปานใดได้อ้าย
ฮะ เดี๋ยวคือวางสัน
ครับ หำแตก
คือวางสัน
เอา
เดี๋ยวสิลงไหนล่ะวิว
โอ้ มาลงที
เอาสิ
เออ
เบิ่งงัวในขนาดมันแน่นหนาขนาด
มันว่าเป็นหยังดอก
เออ
มันว่าเป็นหยังงัวตัวนี้นะ
อืม
ตาย
เออ
แล้ว
แม่นแล้วมึงเนาะ
อย่างไรแคนเซิล
โอ้ ไม่ง่ายเนาะ มาเอาของข้าเจ้ากัน ไปปีนไหมล่ะ
อันนี้นะง่าย
พี่เอ้ยเบิ่งมาเด้อ
ไปท้ายทำแลบแต่ดนตัวนี้
เบิ่งมันปีนอีดีเด้อพี่เอ้ย
ปีน
ถ้าตกไอ้บอรับผิดชอบเด้อล่ะเด้อ
อุ้ย
โอ้ให้กำลังใจ
เห็นได้ล่ะ เจ้าคุยน้ำเล่ารู้เรื่องเนาะ
ทางไหนเออ
อืม
เดี๋ยว
อันเมื่อกี้นี่ก็ไปคุยน้ำมันควายอันพี่ตั้มบ่
เออ เมื่อนี้ผู้บ่าวบ้านหน้าผมไม่ยังคุยกับงูกับควายผมมีคนคุยนำ
อ๋อ
คุยอันย่ายอยเบิ่งครับมันปีนโอ้เบิ่งนะครับผมโอ้นะครับผมน้องนงโอ้เฮามาเยี่ยมมายามปีนเก็บผักหวานให้เฮาอีกนะครับผมพี่น้องเด้อโอ้
บ่ตีแต่มากค่ะ
เลี่ยมกว่าบักเฟื่องกับควายนี่แหละ
เออ เฟี้ยงว่ามันเลี่ยมหลายแล้ว
อืม
ไม่อย่างเลี่ยม
บักเฟี้ยงไง
นั่นบ่ทันเด้น่ะ
เออ
บักเฟี้ยงไง
แต่ยัง
<coughs> งูจักบักเฟี้ยงบ่
สุจัก
ต้องอธิบายให้มันบ่เนี่ย อีหยังวะอธิบายมันฟังดูเถอะ
อ่านคำแปล
อธิบายมันฟังดู เออ เดี๋ยวสิไปโยเก็บผักหวานเดียวกัน
บอกเลยว่าอันนี้นะอร่อยมากนะพี่ชิด อันนี้นะมันจะอร่อยนี่มันไม่ต้องแบบนั้นเลย
อ๋อ
เราบ่เชื่อดอกไงเราซิมเนี่ยน่ะ
เออจริงมันกินได้
ว้าวไป
เอ้า
ว้าว เล็กหน่อยมูนี่
<laughs> บ่หอดเนี่ยเนี่ย
เออ
หมอเรียนแถวนี้ละ เดี๋ยว
มันต้องต้มกินบ่อนบ่ มันต้องต้มนะ
แกง
เออต้องแกง
กินดิบก็ได้
ต้มเพิ่นว่าก็สิว่าต้มผักหวาน
แกงผักหวานเออเอา
เออ
ต้องซื้อปลาคอไปฝากเราปลาคอ แดดเดียวไปฝากเราอีกด้วยนี่ แล้วแกงใส่ผักหวานแซ่บๆหาซื้อไข่มดแดงพร้อมโอ้
อ๋อ อื
กลับบ้านไปนี่ต้องแวะหาซื้อนั่นซื้อนี่หาซื้ออยู่เตางอนแกอะไรนะ
ม
อัน
ลงไปนี่
อยู่อีกจักมือบ่
ฮะ
ข่อยสิพาไปหา
ไป
บ่ได้ซื้อหยังจักอย่างเลยเด้
เอ๊ะไข่มดแดงอยู่ตรงหน้าจะมีอยู่หรอวะ
อืมโอ้อยู่ไกลๆก็มี
นี่
เออ
อืมปัญญาถึก
ปลาคอให้ตึกแค่เอาอยู่ได้สาก็ได้
ตัวเลย เออ
เออ
อืม
เออเอาไปทนอันก็ไปตึกเอาปลาคอไปได้เจ้าเด้อ
โอ้อันผักหวานอยู่นั่นบ่มีป่ะครับ
เออ นี่อยู่ต้นหนึ่ง ต้นน้อยๆแต่ทำ
เดี๋ยว
ต้นนั่นล่ะทำต้นนั่นล่ะเก็บกินอยู่บนปี
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเอาหมากมัน
เก็บกินอยู่บนปี
เอาหมากมันไปปลูกต้นนี้มันเป็นหมาก
เอาเหรอ
อืม
เก็บกินอยู่เบิดปีต้นเท่านั้นแหละ อยู่หลังบ้าน
อันนี้ต้นเดียวกันเลยนี่แต่ว่ามันออกเป็นหาก
ออกหักนะ
แล้ว ปงขึ้นมาบ้านน้องมานุ่งกัน ให้ขึ้นว่าเป็นบ้านเจ้าของได้เด้อ
บอ
อันบักพร้าวอยู่สูงๆกับปีนขึ้นไปเอา
บอ
มะพร้าวยุ่งสูงเลย
มึงบ่ใส่สูตรเดียวกับอ้ายบ่ได้
<laughs>
ให้มาเป็น เหมือนกับบ้านตัวเองอย่ามาเป็นแขก
อืม
อะไรหาแดกได้หาแดกเอา
อืม
เรา
ข่อย
เบิ่งครับผม
บอกกลับ
ข่อยก็เรียนมาจากเจ้านั่นแหละ
บางคนทองปีนขึ้นต้นไม้นะเก็บผักหวานให้นะครับคนทอง
ครับนี่ก็เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เอาไป เพาะพันธุ์นะ
มันสิปีนออกแล้ว
ปีน
พันยังไง จะไปอบฟาง
แล้วเตรียมฟางไว้แล้ว
เอาฟางไปน้ำ เอาฟางขึ้นจังมันเด้อ
แบ่งกันไปพัฒนา
โอ้
กับ ยามมีลูกมีเต้ามากพุ่นละก็สิได้ไปเอาไอ้ลูกไก่น้ำเพิ่น
อืม อืม ว่าจะมาเจอเซียนไก่แล้วนี่
เออมันสิเหลือป่ะล่ะ
จังหวะ ก็คือแบบเป็นแต่เนื้อแน่นดีแท้จังหวะ
มันก็สิแน่นอยู่
ก็จะเป็นเนื้อแบบแน่นๆอยู่เด้
แม่นเออสิเป็นแน่นๆโอ
ผู้นั้นไปผู้นี้มานะไป
้ อืม
เป็นแต่แซ่บแต่อ้ายเขาจะว่า
เอ้า ตอนนี้คุณพ่อกำลังจะไปเลี้ยงวัวนะคะเราต้องฝึก วัวเล็กหัดเดิน
เที่ยก็หยอกมันนี่บ่จักไป
อืม
อันบ่ออกพ่อแม่ไม่ได้ไป อันออกพ่อแม่แม่นผ้ายางเอ๋ยเห็นหลอดที่หลัง
ไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว